เรายังรู้สึกดีๆกับเธออยู่ เรายังอยากมีเธออยู่ในชีวิต ช่วงที่เราห่างกันไปเราก็คิดถึงเธอตลอด
คนเรากว่าจะมาเป็นสามีภรรยากันได้ ต้องมีบุญวาสนาต่อกัน ต้องเคยทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมาก่อน ต้องเคยเกิดเป็นคู่กันมาแล้ว หลายภพหลายชาติ ชาตินี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้ง ถือว่าเป็นของยาก
หลวงพ่อครับเราสองคนไม่ใช่
ไม่มีอะไรหรอกเจ้าค่ะหลวงพ่อ รบกวนเทศต่อเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคู่ของเราแล้ว จงรักษาเอาไว้ให้ดี
เธอไม่ต้องพูดเลยนะว่าอยากมาวัดเพราะอยากมาฟังพระเทศน์อะเธอตกนรกแน่ ตอนที่เราคบกันเดินผ่านศาลพระภูมิเธอยังไม่ไหว้เลยจู่ๆจะไม่อยากเข้าวัดได้ไง
ก็เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนคิดนะสิ คุณแม่ของเธอต่างหากที่เป็นคนคิดนัดให้เรามาเจอกันที่เนี่ย
เจอทำไมเพื่ออะไร เพื่อให้เรากลับมาดีกันเหรอ
พูดตรงๆนะมน เรายังรู้สึกดีๆกับเธออยู่ เรายังอยากมีเธออยู่ในชีวิต ช่วงที่เราห่างกันไปเราก็คิดถึงเธอตลอด
รับทราบ แต่ตอนนี้เรามีแฟนใหม่แล้ว แล้วจะมาเอาอะไรจากเราอีก
เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิมน เราไม่ได้คิดจะไปขัดขวาง หรือว่าแย่งมนมาจากทองเลยนะ เราก็แค่มาเจอมนในฐานะแฟนเก่า ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนของคุณแม่เธอ หรือว่าในฐานะคนรู้จักอะไรก็ได้อะตอนที่มนขอร้องให้เรามาช่วยเรื่องทอง เธอก็ยังโทรตามเรามาเลย เพราะเธอก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เรายังจะเจอกันไม่ใช่หรอ
ถ้าเจอกันในฐานะเพื่อน ไม่คิดเกินกว่านั้นก็โอเค แต่ถ้าเธอคิดทำลายความสัมพันธ์ของเรากับทองขอบอกเลยนะว่าอย่า เพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้ ตอนนี้เรารักทอง รักมาก มากแบบที่เราไม่เคยเป็นตอนที่อยู่กับเธอ
มนเคยเป็นแฟนกับแยม ที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง แต่ก็เลิกกัน แล้วมาคว้าผู้หญิงเละเทะอย่างทอง มาแทนที่หนูเนี่ย หนูไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอลูก ว่ามนเขาเห็นทองดีกว่าหนู